สวัสดีครับผม เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผมก็วันนี้กับผม X นะครับ พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยไปใส่กันชนมาหรือที่ครอบปากมานะครับผมอ่ะ มาเซตผมกันดีกว่าวันนี้ วันนี้ X จะเซตไปตามอย่างที่เคยบอกก็คือใช้หวีเซตหรือ comb set ที่เคยลงใน Facebook นะ ที่เป็นแบบทรงเรียบๆเลยเงาๆดูเปียกๆหน่อยโดยการใช้มูสเพียงอย่างเดียว แต่ถ้าใครอยากให้แน่นขึ้นก็อัดสเปรย์ไปก็ได้นะครับผมมาเริ่มกันเลยขอหวีซี่ที่ถี่ๆหน่อยนะฮะ อุปกรณ์วันนี้หวีซี่ถี่กับ มูส X ใช้ระดับที่มากกว่า สี่ ขึ้นมานี่ X ใช้ของ Schwarzkopf หรือ Taft นั่นเองนะครับผมเริ่มเลย อัดอัดมูสเข้าไปในหวีนะฮะไม่ได้ในหวีบนซี่ของหวี กดไม่ต้องแรง เดี๋ยวมันฟูเนี่ยมันจะฟูอย่างเงี้ย ตอนนี้ผมเองยังทำพวกตรงแหลมๆไม่ได้นะ หวีไว้ก่อนพอมันเหลือด้านขาวๆก็ไปป้ายป้ายที่ด้านหลังเรานะ เก็บข้างๆก่อน เนี่ย อัดไปประมาณสักสามสี่ครั้งอ่ะ เออ อัดไปถึงพอต้นเสร็จแล้วก็ไปเก็บตรงปลายหรือโคนมันด้วยนะ เนี่ยพอเก็บให้ผมถ้าผมอันนี้ต้องการผมทรงนี้ต้องการผมที่ยาวนิดนึงนะครับ เก็บผมเข้าไปที่หัวทั้งสองข้างเลย เนี่ย เห็นไหมเอ็กจะรวบตั้งแต่ปลายอ่าตั้งแต่โคนนะฮะยันปลายยันปลายหัวเลยตรงที่มัน ไปโดนน้อยที่สุดอ่ะ โดยแต่ละครั้งที่เอ็กจะหวีอ่ะจะมีตัวแว็กอยู่ ถ้าอยากให้มันเรียบเยอะๆก็กดเวลาตอนอ่ากดไปอ่ะกดแรงๆ ให้ผมมันติดหัวเราเยอะๆ อย่างไอ้ตรงไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงไรผมตรงข้างๆหูอ่ะมันมีโอกาสจะโดนแว็กน้อยที่สุดแล้วก็เน้นๆมันหน่อย เดี๋ยวพอตอนระหว่างวันต้องมาคอยเอาผมทัดถู น่ารำคาญ
When the days are cold and the cards all fold and the saints we see are all made of gold.
When your dreams they fail and the ones we hail are the worst of
อ่า มันก็จะเป็นอย่างนี้ไอ้ตรงเงาเงาไม่ต้องห่วงถ้าใครชอบเงาเงาน้อยเนี่ยไม่ต้องลงสเปรย์แล้วแต่ถ้าใครไม่มีปัญหาอะไรหรือชอบผมดูเวทลุคดูเปียกๆนะฮะก็ไว้ไปเลยอันนี้เดี๋ยวพอมันแห้งมันก็อ่าเป็นผมสภาพเดิมของเราถ้าเราไม่ไปใส่สเปรย์เพิ่มนะ
No matter what we breed, we still are made of greed.
การแสกมีหลายวิธีนะครับมีแสกตรงๆอย่างนี้ มีแสกทะแยงเข้าอย่างนี้ก็มี อ่าวันนี้เดี๋ยวเอ็กซ์อ่าแสกตรงๆนะครับเอาแสกทะแยงดีกว่า เดี๋ยวนะ
Don't get too close, it's dark inside.
เดี๋ยววันอื่นแล้วกันเดี๋ยวมาทำ ทรงแตกแบบทะแยงแบบมันมองจากข้างๆข้างหน้าจะไม่เห็นว่าเราอ่าแสกแต่ถ้าเรามองจาก ด้านข้างอ่ะมันจะเห็นเป็นรอยแสกวิ่งเข้าไปนะครับผมตอนนี้ผมเอ็กยาวละ
Your grave in the masquerade.
เก็บข้างๆของหูขวาอีกหน่อยนึง
At the mess you made.
Don't wanna let you down, but I am hellbound. Though this is all for you, don't wanna hide the truth. No matter what we
ทรงนี้ไม่มีอะไรมากนะครับแค่หวีเข้าไปเถอะ อ่ะถ้าใครชอบพองถ้าใครชอบพองอีกก็เอ่อเราเอาหวีเนี่ย ทบไปอีกด้านหนึ่ง ทบไปมันก็จะพองขึ้นนะครับผมแต่ระวังด้วยมันจะแตกง่ายพวกนี้ เพราะเราที่เราใช้มันเป็นแค่มูสเองอะมูสนี่เขาไว้ลงก่อน ก่อนผมแห้งแล้วมันจะจับทรงง่ายแต่อันนี้ X เอามาประยุกต์ใช้ให้มันกลายเป็นสามารถเซตได้จริงๆ
It's where my demons hide.
They say it's what you make. I say it's up to fate. It's woven in my I need to let you go.
Your eyes, they shine so bright. I wanna save their life. I can't escape this now.
ข้างหลังเนี่ย เก็บให้มันอยู่ในระยะหัวเราให้มันมองจากนั้นเนี่ยแล้วเราไม่เห็นปอยถ้ามีปอยผมแลบอย่างเงี้ยมาอ่าไม่สวยแต่เราต้องเก็บโดยการใช้แว็กข้างหลังนี่มันไม่ค่อยโดนเราก็ใส่เข้าไปหนักๆ
It's dark inside. It's where my demons hide. It's where my demons hide.
Hey everybody, Alejandro with my brother Daniel from Boyce Avenue, and we are sitting with our good, good friend Janelle Garcia, who we met while working on Lifestyle.
ตรงเนี้ยถ้าไป แมทกับ อ่าอันเนี้ยมันจะแข็งมากนอนยังแบบ
Hey guys, I
นอนยังเจ็บหัวเลยถ้าใส่เยอะถ้าต้องการความเป๊ะหรือแบบ
you enjoyed the video.
ต้องการความเหนียวความนานเนี่ยทรงนี้ใช้มูสตัวนี้ดีมากเลย ต่อไปสเปรย์นะครับผม X ใช้เป็นของ Gatsby ประหารของเราดีมากตัวนี้อ่ะผิดด้านนี่นะครับตอนแรกเริ่มไปก่อนเลยโคนข้างบนนะครับโคนข้างบนนี่ด้านหน้าแล้วก็ตามมาด้วยข้างๆฮะแล้วก็ข้างนี้
What you wanna do, baby? Where you wanna go? I'll take you to the moon, baby. I'll take you to the floor. I treat you like a real lady,
แล้วก็ไปถึงปลายผมเลย
Just give me some time, baby. You should know, even when we're apart, I know my heart is still with you. Five more hours till the night is over. This right here is my type of party. Five more hours, we just getting started. This right here is my
อัดตรงหูหน่อยนึงมันพองออกมา
Five more hours, we just getting started.
Five more hours, we just getting started.
เป็นไงหลังจากตรงแรกไปผมข้างหลังนี่ถ้าเป็นไม่ได้เอ่อตัดหน่อยอันนี้หมายถึงบอกตัวเองตัดหน่อยนึงเดี๋ยวก็จะไปตัดแล้วอันนี้มันยาวมากเลยพอแบบเราเงยคอเงี้ยผมก็จะแตกละนะครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับเพื่อนๆสำหรับตรงนี้นะครับผมก็โดยการใช้มูสมูสนะครับผมเพียงอย่างเดียวแล้วก็อันนี้เพิ่มเพิ่มเติมไปอีกหน่อยนึงแล้วก็ใช้หวีอันนี้ผมแนะนำให้เอ่อ เซตตอนหมาดๆไม่ถึงกับเปียกนะกับเช็ดแล้วหน่อยนึงหมาดๆเกือบจะแห้งแล้วก็เซตใช้นี้ไปจะ ง่ายมากเลยนะครับผมก็คือเซตเซตไปตามเราจะให้ไม่มีแสกก็ได้ให้มีแสกก็คือเหมือนรั่วไปข้างหลังเหมือนจะเป็น พวก วินเทจอันนี้ไม่ไม่เชิงวินเทจยังวินเทจไม่พอนะครับผมอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ทรงแบบเรียบร้อยหน่อยเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นรอยเงาเงาไฟเลยอันนี้เงาแน่นอนอันเนี้ยทรงเนี้ย เพราะเนี่ยมันเป็นคุณสมบัติของเหมือนน้ำเยอะอ่านะครับผมส่วนใหญ่คนเขาเอามาขยำผมก่อนจะเซ็ตผมหรือว่าขยำผมก่อนจะแห้งก่อนจะเป่า นะครับผมตอนวันนี้เอกก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ฝากไปด้วยนะครับผมกับอีกคลิปหนึ่งนะครับผมใช้สามอย่างนี้ นะครับ อ่าเดี๋ยวยังไงถ้ามีข้อสงสัยหรือเซ็ตไม่เป็นอะไรยังไงอ่ะ inbox มาหาเอ็กใน Facebook ดีกว่านะใน YouTube X ไม่ไม่ค่อยได้มาตอบเท่าไหร่นะครับผมก็ฝากติดตามด้วย Facebook ของ X นะครับผมไปหน้า Facebook ส่วนตัวเลยแล้วก็ มี ไอ จี มีสามทาง Twitter ไม่เล่นนะครับผมก็ถ้าเจอ X ข้างนอกยังไงก็สามารถทักได้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปแล้วครับ